งานเคาน์เตอร์ให้ดูนะครับผมนี่ฮะตัว top ตรงนี้นะ นี่ฮะใช้กระเบื้องตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้สองเมตรเลยนะกระเบื้องแผ่นใหญ่ สองเมตรคูณหนึ่งเมตรนะ นี่ฮะผม ยังไม่เสร็จนะครับผมอัปเดตให้ดู ฝั่งนี้ก็เริ่มทำอยู่นะ สอง step นะครับผม แก๊สก็จะอยู่ตรงนี้นะแก๊ส ก็ยังไม่ได้ตัดตัดที่หลังตัวแก๊สตรงนี้นะ นี่ฮะ เคาน์เตอร์ครัวนะครับผมตัวผนังก็ใช้กระเบื้องสีขาวในการปูนะ สีขาวนะมีช่องพัดลมดูดอากาศอันหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว ดูดอากาศเหมือนกันตรงนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง อ่างจะอยู่ฝั่งนี้นะอ่าง ตรงนี้เป็นอ่างนะครับผมแต่ยังไม่ได้เจาะตัวกระเบื้องนะฮะเจาะทีหลังปูไปก่อนนะครับผมแล้วก็เจาะทีหลังเลย เคาน์เตอร์ครัวนะ ตัวช่องตัวลิ้นชักก็จะติดตั้งที่หลังนะครับผมเราปูกระเบื้องภายในเสร็จก่อนนะครับผมแล้วค่อยติดตั้ง นะครับผม สนใจไอเดียนะครับผมมาชมศึกษาดูได้นะครับผมใครที่ต้องการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับผม นี่ฮะแบบเรียบง่ายใช้กระเบื้องสีดำนะตัวนี้ตัวข้างบนตัว top ข้างบนนะ ตัวผนังสีขาวอันนี้เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับผม ตัวนี้แผ่นใหญ่วางเป็นตัว top นะ น่าจะเป็นนั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะครับผม นี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับผมตัว L นะ จะมีตัวโต๊ะตรงนี้นะฮะผม